ไม่ให้ขูดไม่ให้ขูด อ้าวกดย้อนกลับเพื่อ อันนี้เดี๋ยวฟังมา อันนี้ เตรียมตัว ปิดซะเลย เอาไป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  เอาไปเอาไปนี่ อันนี้ ไม่กัด ช่วยดิ ช่วยดิช่วยดิช่วยดิ ช่วยดิ ช่วยดิช่วยดิ ใครร้องวะ ใครร้องไม่ช่วยดิ เอาไปเอาไปเอาไป เดี๋ยวช่วยช่วยช่วย ใครเร็วช่วยเร็ว เขาออกไปแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอาไปก่อนเอากัน นี่นี่นี่
Hey, hey, mama said the way you move, gonna make you sweat, gonna make you groove.
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ หาเสียงหมาก่อน ควรเพื่อ อย่าไปเปิด ดูดิทำก็ร้อง